ไหนก็
โลมาตายสองตัว
ว่า กลับบ้านเหรอ
ไปอย่างเงี้ยไม่ได้กลัว
ปลาพยูนตาย
ก็นะ
มาครับมา
ไม่ใช่มา
อ๋อลูกน้องพี่เองครับ
เอาปลางี้เลยยังไงเรา
โอ้
ปลาแป้น
อันนี้มันเกี่ยวกับช่วงภาพน้ำมัน
ใครไปเอามา เดี๋ยวก็ไปเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวไปใหญ่เลยเนี่ยปลาได้ใส่เข้ามา
แล้วเนี่ย
เทเลยเทเลยกลับไปบ้านแจกผู้สื่อข่าวคนละตัว
กระจายหน่อย
ไปทอด
เอาไม้ออกดิ
ปลาแป้นมีหัวมันเป็น
เออปกติธรรมดามันขึ้น
อย่างนั้นอ่ะนี่
ไม้นี่ไม่เอาไม้ดาพี่ไม่เอาไปกินเลย
ปกติ
เป็นว่าปลาดาบเรือมา
ไม่รอด
เป็นเรื่องเป็นราว มีปลาอย่างเดียวอ่ะ พูดกันเรื่องความจริงนะครับในกรณีที่วันที่ 14 สิงหาเวลาประมาณสัก 16:30 น.นะฮะ ท่านผู้อำนวยการฝั่งตะวันออกนะฮะ รัตนาเนี่ยก็รายงานขึ้นไปว่าได้มีปลาแป้นที่วางอยู่ที่เนี่ยนะฮะอย่างเมื่อวานเนี่ย ลอยนะฮะมาเป็นชายหาดสามนะฮะในช่วงกลางคืนเนี่ยเขาจะเปิดไฟไดหมึกแล้วก็เอาอวนครอบไปปรากฏว่าหน้าเนี่ยปลาเนี่ยเยอะมากก็ครอบมาได้ปลาเป็นจำนวนมากหลายร้อยกิโลนะครับแล้วโดยวิธีการประกอบอาชีพของชาวประมง
แล้วเราก็โทรเช็คดู ลูกน้องก็บอกว่า ขึ้นตอนประมาณสัก5 ทุ่มเนี่ย หลมฝนมาได้ประมาณ10 โลแล้วส้มอีกทีหนึ่งครอบอีกทีหนึ่ง นี้ปลาได้ปลาแป้น
แล้วมีกี่ลำ
บริเวณนั้น
ครับผม
บริเวณนั้นอ่ะเขาปั่นอยู่ประมาณ5 ลำ
ได้
5 ลำ
ครับ
แต่เขาบอกผมว่าไม่รู้ ว่าลำไหนจะทิ้งบ้าง
มาก็ต้องมาทิ้งเหมือนกันใช่ไหม
เมื่อก่อนหน้านี้ไม่มีบ่อยปีจะมีประมาณหลายครั้งนะที่ว่าเขาเอาขึ้นก็ไม่รอดเพราะเขาออกคนเดียว ผมวิ่งเจอบ่อยเจอบางทีเจอเป็นร้อยๆโลที500 โลก็มีผมน้องผมเจอรอย เจอรอยตานี่เจอรอยเข้าเพราะนาลงไปเลย
พอดีมัน
ใช่
ทำไมไม่จับตัวเข้ามาดีกว่าได้ชัวร์กว่า
นะ
การทิ้งปลาแบบนี้มันจะมี
ทางผอ ขายให้ทางอศูนย์วิจัยดีกว่าขอรัตนา
คือปลาคืออันนี้ก็เป็นเรื่องปกติของชาวประมงนะคะ การที่เคย มันเป็นช่วงเวลามันจะต่อเดียวกันก็เลยเป็นกรณี
อ้าว
น่าจะเอาตัวเจ้าตัวที่จับมาเนี่ยเพราะว่ามันไม่ใช่เรือลำเดียวมันหลายลำอ่ะก็น่าจะมีลำหนึ่งลำใดที่มาสามารถยืนยันได้
เขาจะมาแล้วเขากลัวไงชาวบ้านน่ะ กลัวกล้องด้วยเดี๋ยวผมว่ามา
เลยครับเดินได้เลย
ลูกพี่เขาเนี่ยเพราะเรือมันขึ้นอยู่กับเขา คือเรือ4-5 ลำเนี่ยของเขามี
คนเดียว
คุณสมโชค
ตก
สมสุข
เดี๋ยวนี้ผมจะดูแลอยู่ทีก็มาขอของใช้บ่อยนี่ผมจะคอยช่วยเหลือ
เรือใหญ่เรือใหญ่พี่
ลงที่บ้าน
มีเรือกี่ลำอ่ะ ที่ให้ไปเรือพวกในกลุ่ม
อ๋อหลายลำ
อยู่ปากน้ำเหรอ
เรือมันก็ขึ้นเรือเยอะนะมีวนล้อม
ไม่ใช่ตัวนี้นะ
มันล่ม
คือปัญหาคือว่าไอ้นี่ คือว่าคลื่นมันใหญ่ประมาณ5ตัวนั้นมีรถ เบตีเบบางทีอะแตก เบแตก เบไม่ไหว
หลักทางวิทยาศาสตร์ก็คือทางไฮโดรคาร์บอน แล้วก็ปริมาณสารปิโตรเลียมไฮโดรคาร์บอนค่ะก็จะพิสูจน์ทราบว่า สารปนเปื้อนอยู่จริง
เพื่อความมั่นใจส่งไปเหมือนกันทั้งจุฬาทั้งที่ ปากน้ำประแส นะครับ ไม่ต้องนะครับปลาที่มันตายโดยเฉพาะมันมาจากอวนไม่ได้มาจากคราบน้ำมันก็ดีเนี่ยถ้าเป็นข่าวในทางลบออกไปเนี่ยสงสารประมงครับ ประมงรายได้ทำเช้าต่อไปเรื่อยๆเป็นลูกโซ่นะครับก็อยากจะขอความกรุณาท่านสื่อทั้งหลายฮะช่วยทำความจริงให้เป็นความจริง อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ยถ้าเอาขึ้นเรือมาแล้วเนี่ยเรือมันทนไม่ได้แล้วโดยเฉพาะมันไปเรือลำละคน จำเป็นที่จะต้องเอาทิ้ง นะฮะถ้าไม่เอาทิ้งตัวเองก็ต้องทิ้งชีวิตอยู่บนทะเล นะครับเพราะฉะนั้นเขาถึงเอาทิ้งนะฮะอย่างตัวอย่างที่เราได้เนี่ยชื่อนะเป็นเรือ โชคณัฐวุฒินะฮะของนายคันชิตชูเชิดนะครับความยาวเรือ8 เมตรนะฮะลักษณะของลำมงคือไดหมึก ปั่นไฟล่อหมึกแล้วใช้อวนครอบจับนะครับ ที่อยู่ของนั่นก็คือปากน้ำระยองตรงนี้เองห่างไปประมาณ5 กิโลจากฝั่งตรงนี้นะครับสาเหตุก็บอกมีการปลดปลาแป้นทิ้งที่เห็นเนี่ยนะฮะเนื่องจากขณะที่ครอบได้ปลาแป้นเวลาประมาณ 23 นาฬิกานะได้เกิดขึ้นลมแรงน้ำลงเชี่ยวมีพายุฝน เรือที่ใช้ทำการประมงเป็นเรือขนาดเล็กและทำประมงคนเดียวปลาแป้นที่ติดอวนขึ้นมามีปริมาณมากหนักถึงประมาณ200 กิโลต่อลำมันมีอยู่หลายลำที่อยู่บริเวณนั้นนะฮะไม่สามารถยกขึ้นคนเดียวได้นายคันชิตชูเชิดวิเคราะห์จากสถานการณ์และประสบการณ์แล้วจึงตัดสินใจปลดอวนทิ้งปลาแป้นดังกล่าวไปเพื่อความปลอดภัยและนำเรือพร้อมหมึกที่จับได้ประมาณสัก10 กิโลขึ้นฝั่งนะครับนี่คือเหตุการณ์ ข้อเท็จจริงนะครับก็อยากจะ ขอความกรุณาสื่อนะฮะช่วย เสนอข่าวนะครับขณะนี้ชาวประมงของเราได้รับผลการกระทบตรงนี้มากแล้วเรื่องอย่างเนี้ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับที่เป็นวิถีชีวิตของชาวประมงเรือเล็กโดยเฉพาะไดหมึกได้ปลาแป้นเหล่านี้เขาไม่เอาขึ้นแล้วครับ มันจะทำให้เขาเนี่ยเรือเขาล่มได้นะรายละเอียดนั้นเนี่ยคุณสมชัยนะครับซึ่งเป็นลูกพี่ใหญ่ คุณสมสุขนะฮะซึ่งเป็นลูกพี่ใหญ่นะครับของเรือ 4-5 ลำตรงเนี้ยเขามายืนยันอย่างนี้อยู่แล้วนะฮะ